สวัสดีครับ พบกับช่องครูพละบ้านนอกนะครับ วันนี้เรามีเรื่องราวของทีมวอลเลย์บอลสาว ทีมชาติไทยชุดสู้ศึกซีเกมครั้งที่ 31 ที่ประเทศเวียดนามมาฝากนะครับ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ประกาศรายชื่อนักกีฬาและเจ้าหน้าที่วอลเลย์บอลทีมชาติหญิง ชุดสู้ศึกซีเกมครั้งที่ 31 ที่ประเทศเวียดนาม โดยมีรายชื่อดังต่อไปนี้ พรพันธ์เกิดปราดเป็นหัวหน้าทีมนะครับ อัชรพรคงยศ ชัชชุออนโมกศรี พิมพิชยากกรำ สุทัตตา เชื้อวู่หลิม กันนิการทิประโชต วิภาวีสีทอง ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข จรัสพรบรรดาศักดิ์ ทิชพรบุญเลิศ สุภัตราไพโรจน์ปิยนุชแป้นน้อย และศิริมามานกิจ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทีมนะครับ นายสมชายดอนไพรยอดผู้จัดการทีม นายดนัยศรีวัชระเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอน นางสาววรรณาบัวแก้ว ผู้ฝึกสอน นายชำนาญดอกไม้ ผู้ฝึกสอน นางสาวทิพยรัตน์แก้วใส นักกายภาพ นายอีทลองประยูน แพทย์ประจำทีม จากรายชื่อนักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยชุดนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ คิดว่ายังไงก็เป้าหมายก็มีเป้าหมายเดียวนะครับ เหรียญทองเท่านั้นนะครับสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ไทยจะต้องพบกับทีมชาติเวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์และก็มาเลเซีย โดยจะนำทีมที่มีคะแนนเป็นอันดับที่ 1 กับอันดับที่ 2 มาชิงเหรียญทอง ส่วนอันดับที่ 3 กับอันดับที่ 4 นั้นจะได้ชิงเหรียญทองแดงกัน ส่วนโปรแกรมการแข่งขันของทีมสาวไทยนะครับ เริ่มวันที่ 15 พฤษภาคม ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ที่สนามกวางนิมนะครับ เวลา 12 นาฬิกา วันที่ 16 พฤษภาคม ไทยพบอินโดนีเซียที่สนามกวางนิมนะครับ 17 นาฬิกา วันที่ 17 พฤษภาคม ไทยพบเวียดนามนะครับที่สนามกวางนิมนะครับ 17 นาฬิกาเหมือนกัน และวันที่ 18 พฤษภาคม ไทยพบมาเลเซียที่สนามกวางนิมนะครับ เวลา 12 นาฬิกา และในรอบชิงเหรียญทองแดงและเหรียญทองจะเริ่มกันในวันที่ 21 พฤษภาคมนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้นักตบวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยชุดนี้ด้วยนะครับ ก็หลังจากที่7เซียนของเรานั้นได้ retire ทีมชาติอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ทัวร์นาเมนต์นี้จะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญนะครับที่นักวอลเลย์บอลสาวรุ่นใหม่ของเรานะครับจะพิสูจน์ความสามารถกับชาติในอาเซียนด้วยกันนะครับว่าถึงจะไม่มี7เซียนแล้ว ทีมชาติไทยก็ยังคงเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน โดยการคว้าเหรียญทองซีเกมในครั้งนี้มาครองให้ได้ ถามว่าครั้งนี้กดดันไหมตอบแทนได้เลยนะครับว่ากดดันมากๆนะครับเพราะว่าชาติอื่นๆเขาก็เริ่มมีความหวังนะครับในเมื่อเราไม่มี7เซียนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังมีอัชรพรยังมีชัชชุออน พิมพิชยา ยังมีปิยนุชก็ยังมีทัดดาวนะครับ หัตถยา ซึ่งพวกเธอเหล่านี้ก็ร่วมเล่นกับเจ็ดเซียนมาหลายปีนะครับก็หวังว่าพวกเธอจะใช้ประสบการณ์ และก็ความสามารถของเธอ ช่วยทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองในซีเกมครั้งนี้มาให้ได้ และก็ตอกย้ำความเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนนะครับสำหรับกีฬาวอลเลย์บอลประเภทหญิงของไทยนะครับ และวันนี้เราก็มีความคิดเห็นของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวอาเซียนนะครับเกี่ยวกับโอกาสการคว้าเหรียญทองของนักตบสาวทีมชาติไทยในซีเกมครั้งนี้มาฝากนะครับ แต่ก่อนจะไปฟังความคิดเห็นนั้นฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ไปที่ความคิดเห็นแรกเลยนะครับ ถึงแม้จะไม่มีเจ็ดเซียนอยู่แล้ว แต่ทีมชาติไทยเนี่ยก็ยังเป็นตัวเต็งในการคว้าเหรียญทองในครั้งนี้อยู่ดี ฉันเชื่ออย่างนั้นจากฟิลิปปินส์ต่อมาเลยนะครับ ฉันรู้สึกว่าวอลเลย์บอลในภูมิภาคของเราเนี่ยเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ก็ไม่แน่นะ ไทยอาจจะไม่สามารถคว้าเหรียญทองในครั้งนี้ก็ได้ หากคงยศและโมกศรีไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของเธอ จากเวียดนาม ต่อมาเลยนะครับ พวกคุณน่ะไม่สามารถเอาชนะทีมไทยได้หรอก พวกเขาเล่นกันมานาน รู้ใจ ทีมเวิร์กดี วอลเลย์บอลมันอยู่ที่ทีมเวิร์ก ความเข้าใจ ความสามารถ ซึ่งทีมไทยน่ะมีครบในองค์ประกอบนี้ ทีมชาติฟิลิปปินส์ของเราเพิ่งรวมตัวกันได้ 2-3 เดือนเอง จะเอาอะไรไปสู้ ต่อมาเลยนะครับ แต่ฉันว่ายังไงก็ยังดีกว่าต่อสู้กับเจ็ดเซียนนะ เพราะว่าเจ็ดเซียนนั้นน่ะแค่นักกีฬาของเราได้เห็นน่ะก็ขาสั่นแล้ว พวกเขานั้นระดับโลกจริงๆ ต่อมาครับ ระดับของพวกเรายังห่างจากประเทศไทย ไม่ใช่ว่าดูถูกประเทศตัวเองนะ แต่พวกเรายังแค่เริ่มต้นเท่านั้น ต้องเรียนรู้เทคนิคของโค้ชอีกเยอะ อีกอย่างหนึ่งอัชรพรและชัชชุออนน่ะก็คือของจริง ใครดูวอลเลย์บอลเป็นน่ะจะรู้ว่าเธอสองคนน่ะเก่งแค่ไหน ต่อมาครับ โอเคโอเค ฟิลิปปินส์น่ะแข็งแกร่งกว่าประเทศไทยในเรื่องของ Miss Universe ฮ่าฮ่าฮ่าต่อมาเลยนะครับ ก่อนคิดจะเจอกับไทยอ่ะผ่านเวียดนามกับอินโดนีเซียให้ได้ซะก่อนเถอะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าทีมไทยอ่ะไปรอชิงชนะเลิศแน่ๆ ต่อมาเลยนะครับ ยังไม่ทันแข่งขันเลยก็กลัวกันซะแล้ว แล้วอย่างเงี้ยจะเอาอะไรไปชนะ สู้ๆสาวๆของฉัน ต่อมาเลยนะครับซีเกมครั้งนี้เวียดนามมีโอกาสจะสร้างประวัติศาสตร์นะ เพราะทีมชาติไทยเนี่ยไม่แข็งแกร่งเหมือนเดิม เขาไม่มีนุสลา นุสลาอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของประเทศไทยมาหลายปี แล้วตอนนี้ก็ไม่มีเขาอยู่แล้ว ต่อมาเลยนะครับ ต้องยอมรับนะว่าหลายๆ ปีที่ผ่านมาไทยคือเจ้าแห่งวงการวอลเลย์บอลทั้งระดับโลกระดับเอเชีย ระดับอาเซียนไม่ต้องพูดถึง จะได้เซตจากพวกเขายากมากๆ แต่ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะพวกเธอเหล่านั้นได้เกษียณออกจากทีมชาติแล้วสำหรับทีมชาติไทยชุดนี้ฉันคิดว่าทีมชาติเวียดนามสู้ได้ และจะสามารถคว้าเหรียญทองในซีเกมครั้งนี้ในบ้านของตัวเองมาครองให้ได้ คอยดู ต่อมาเลยนะครับ คิดคิดแล้ว ฉันก็คิดถึง7ผู้เล่นเหล่านั้นนะ หลายๆปีเนี่ยฉันก็ตามเชียร์พวกเธออยู่ ฉันเป็นแฟนคลับของพวกเธอเลย ฉันยังจำแมตช์ในปี 2017 ได้ดี วันนั้นน่ะ ไทยเจอกับบราซิล แล้วก็เป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมเลย วันนั้นน่ะฉันร้องไห้เลย พูดแล้วก็คิดถึง ต่อมาเลยนะครับ ฉันคิดว่าไทยจะคว้าเหรียญทองในซีเกมครั้งนี้ไปได้ ยังไงฉันก็คิดว่าไทยยังคงแข็งแกร่งอยู่ ต่อมาเลยนะครับ จากรายชื่อที่ส่งมานะ่ะ ทีมไทยก็ยังเป็นตัวเต็งที่จะคว้าเหรียญทองอยู่ดี พวกเธอน่ะมีความสามารถมีศักยภาพ ทีมอื่นน่ะไม่มีแบบพวกเธอ ต่อมานะครับ นัดชิงชนะเลิศจะเป็นไทยกับฟิลิปปินส์แน่นอน ต่อมานะครับ วันก่อนน่ะฉันเห็นบทสัมภาษณ์ของอัจฉราพรคงยศน่ะเธอบอกว่าคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวของเธอคือฟิลิปปินส์ทำไมเธอถึงพูดอย่างนั้นล่ะ แล้วเวียดนามของฉันล่ะ เธอไม่กลัวเวียดนามหรือไง เราเป็นเจ้าภาพนะ ต่อมาเลยนะครับ ก็ถูกต้องแล้วไง จะเอาอะไรอีกแล้ว ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย อินโดและฟิลิปปินส์เนี่ยสามารถสร้างความยากลำบากให้ทีมไทย เขาเคยชนะทีมไทย 1-2 เซตด้วยนะ และเวียดนามของเราอ่ะเคยหรือเปล่าล่ะ ครั้งสุดท้ายที่เราได้เซตจากไทยอ่ะเมื่อไหร่ฉันก็จำไม่ได้แล้ว ต่อมานะครับ ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องเข้ารอบชิงชนะเลิศให้ได้ บีทูเยนและทันทุยเนี่ยเตรียมปืนใหญ่ไว้รอแล้ว ส่วนลามเอาอ่ะก็เตรียมกระสุนไว้ด้วย รออยู่นะไทยแลนด์แล้วเจอกันรอบชิงชนะเลิศ ต่อมาเลยนะครับ ตอนนี้ไม่มีใครสามารถพูดอะไรได้ทั้งนั้นเพราะการแข่งขันยังไม่ได้เริ่มขึ้น จนกว่าจะจบการแข่งขันนั่นแหละ จะได้รู้ว่าใครจะได้เหรียญทอง ยังไงก็สู้ๆนะ ฟิลิปปินส์ต่อมาเลยนะครับ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของฉันนะ ฉันคิดว่าทีมไทยจะเข้าชิงเหรียญทองกับเวียดนาม ต่อมาเลยนะครับ นอกจากฟิลิปปินส์แล้วก็มีทีมไทยนี่แหละที่ฉันจะเชียร์ เพราะฉันน่ะรักอัจฉราพรและก็ปลื้มจิตสองคนนี้คนโปรดของฉันเลย ต่อมาเลยนะครับ ทีมชาติฟิลิปปินส์ในครั้งนี้หวังว่าคงไม่ได้มาหาประสบการณ์อีกแล้วนะ เพราะฉันคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะคว้าแชมป์ซีเกมครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับทีมชาติฟิลิปปินส์ของเราลุยเลยสาวๆ แล้วก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้นะครับ พูดถึงอัจฉราพรคงยศเนี่ย นั่นแหละไอดอลของฉันเลย ฉันน่ะรักเธอคนนี้มากๆเลย เธอน่ะยิ้มเก่งยิ้มสวยด้วย แล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตน ทุกครั้งที่เธอยิ้มน่ะหมายความว่าอะไรรู้ป่ะ หมายความว่าเธอน่ะทำคะแนนได้ไงล่ะ ครับ และนี่ก็คือคอมเมนต์เพียงบางส่วนนะครับที่เรารวบรวมมาฝากจากหลายๆเพจหลายๆเว็บนะครับยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทีมวอลเลย์บอลสาวชุดซีเกมชุดนี้ของเราด้วยนะครับให้คว้าเหรียญทองอีกหนึ่งสมัยให้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ